สวัสดีค่ะ ก็มาอัปเดตงานวางเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ จัดทีละคันดันทีละคิวนะคะ คันนี้ทำอะไรบ้าง คันนี้วางเครื่องยนต์ อีซูซุ สามพัน เทอร์โบค่ะ แล้วก็ติดตั้งระบบเบรกจิฟฟี่ เปลี่ยนซีลกระบอกดัมติดตั้ง slow นะคะ slow เราก็ติดตั้งเป็น slow นิสสันคาร์บอนค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มนะคะ แล้ว หลังจากที่เคลียร์สองคันส่งกลับนะคะ ก็เดี๋ยวจะต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้คือคิวงานวางเครื่องยนต์นะคะ ของเราแล้วก็ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ จัดไปทีละคันทีละคิวนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราลุยกันต่อให้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องมาแบบสภาพเดิมๆเลยนะคะ อันนี้คือเราก็กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ ไล่ดู ติดตั้งระบบน้ำไล่น้ำแล้วก็เซตดูติดไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ติดเครื่องไว้ประมาณสี่ชั่วโมง อันนี้คือดูเครื่องแบบดิบๆเลยนะคะ แบบว่าไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ มาแบบว่า ถ้าเป็นเครื่องแบบนี้เราจะถือว่าก็จะอุ่นใจหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาติด ไล่ดูกันประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ วันละประมาณสี่ชั่วโมง ถ้ากำลังแรงเครื่องดีนะคะ ไม่มีวูบไม่มีดับไม่ ดับระหว่างตอนที่เราติดเครื่องอยู่ก็ถือว่าเครื่องผ่านนะคะ พอหลังจากผ่านแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเซตรายละเอียด เก็บความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนซีลท้ายอ่าหน้าเครื่องแล้วก็ ท้ายเครื่องให้นะคะ ไส้กรองนะคะ เช็คให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ งานวางเครื่องยนต์ turn เครื่อง turn เกียร์นะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีตั้งแต่เครื่อง แปดแปด ธรรมดาไปจนถึง อีซุสามพัน นะคะ มีงบอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็เข้ามาคุยกันนะคะ ทุกรุ่นทุกค่ายนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ งานวางเครื่องยนต์นะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคันนี้ก็จะติดเป็นตัวเครื่องยนต์ อีซุแปดแปด ธรรมดานะคะ ก็ติดเครื่องยนต์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ก็จะติดเป็นเครื่องยนต์ อีซุสามพัน เทอร์โบนะคะ แล้วก็ติดตั้งระบบเบรกให้ใหม่นะคะ เป็นระบบ เบรกลม เค เอส นะคะ ก็ สองรายการนะคะ แล้วก็ จัดเรียงอุปกรณ์นะคะ ตัว ด้านล่างใหม่นะคะ แล้วก็ เพิ่มแบตเข้ามาเป็นอีกสองลูกนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมนะคะ มีงบจบอยู่ที่เท่าไหร่ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ งานวางเครื่องยนต์อีแตนอู่อนันต์การช่างสนใจทักที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ